ค่ะคลิปนี้นะคะ อาจารย์แพรก็จะมาทำ พาทำนะคะว่า พอได้หัวเชื้อดินมีชีวิตจากคลิปก่อนแล้วนะคะ เราจะเอาไปใช้ยังไงนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำดินปลูกนะคะ หรือดินเพาะกล้าต่างๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ ส่วนประกอบก็คือหัวเชื้อดินมีชีวิตที่ทำไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ดินในพื้นที่ของเรานะคะ พอดีอาจารย์แพรมีแต่หินลูกรังนะคะ ก็เลยเอาหินลูกรังสามส่วนเนี่ยค่ะนะคะและส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ก็คือขุยมะพร้าวนะคะสามส่วนเท่ากับดินเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะ ดินลูกรังสามส่วนนะคะ เราเอามาผสมกันเลย เทผสมกันแล้วก็หัวเชื้อดินมีชีวิตหนึ่งส่วนนะคะ ดินสามส่วนนะคะ ดินสามส่วนเราคลุกกันไปเลยนะคะ อ่าเนี่ยค่ะคลุกกันไปเลยค่ะแล้ว เราก็เอาขุยมะพร้าวนี่นะคะ มาเทผสมกันเลยค่ะ เพื่อให้ รากยึดเกาะดีแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยค่ะนะคะ ดินของปลูกของเราน้ำหนักเบาด้วยนะคะ แล้วเราก็ คลุกส่วนผสมใส่กันเลยนะคะ เมื่อเราคลุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นดินพร้อมปลูกนะคะ ไม่ต้องหมักนะคะ เพราะว่า ถ้าหมักแล้วเขาจะกลายเป็นดินปุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวพืชเขาจะทนเค็มไม่ได้นะคะ ให้ใช้เลยและจุลินทรีย์เขาเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่คายความร้อนนะคะ สามารถปลูกได้เลยค่ะนะคะ บรรจุใส่ถุงนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้ ดินปลูกดินชำต้น ต้นไม้นะคะ ดินปลูกผักดินชำต้นไม้นะคะ แล้วก็ดินเขาก็จะมีลักษณะ เบานะคะ ถ้าทำแบบนี้ค่ะ เราใส่ขุยมะพร้าวเยอะหน่อยนะคะ นะคะ น้ำหนักเบาเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวไปดู ที่อาจารย์แพรชำไว้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วมันได้ผลเป็นยังไงนะคะ หงเปาสือนะคะซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วอาจารย์แพรก็เอามาชำในกิ่งในดินดินผสมพร้อมปลูกเมื่อกี้ละค่ะที่สอนไปนะคะที่พาทุกคนทำไปนะคะนะคะก็จะได้แบบนี้เลยค่ะต้นไม้เขาก็จะชอบมากเลยนะคะ หรือเอามาปลูกเนี่ยค่ะ ผักในถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะงามเลยนะคะ ค่ะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นกิ่งตอนของอ่าลิ้นจี่นครพนมหนึ่งนะคะซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มาชำใส่ ถุงนะคะใส่ดินผสมที่เมื่อกี้ค่ะที่พาทุกคนผสมนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะแตกยอดออกมานะคะ ต้นอ่าลิ้นจี่นครพนมหนึ่งนะคะชอบดินผสมพร้อมปลูกวิธีนี้มากเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะแตกยอดออกหมดแล้วนะคะพร้อมที่จะลงปลูกแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะคะ